เฮ้ย
ใช่ไหม
เต็มเลยพี่กุ๊ก
เราจะเห็นเหมือนเป็นกระสือ ที่
หรือว่า
นอนอยู่ตรง ใต้ต้นกล้วย
ดวงไฟที่เห็นเมื่อกี้แล้วลงจอดอะคือกระสืออะแอบมางีบหลับตรงนั้นพี่กุ๊ก
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปซูมหน้ากระสือชัดๆ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ทุกคนจากความเดิมคลิปที่แล้วอะที่เราอะตามล่ากระสือจู่ๆอะท้องฟ้าก็แบบดับสนิทเลยอะ
โอ้ยน่ากลัวมาก
แต่สิ่งที่เราอะเห็นหลังจากที่เราถ่ายมาก็คือกระสือหลายดวงไฟมากเลยแล้วกระสือที่เราเพิ่งมาเห็นก็คือกระสือออร่า
นั่นน่ะสิ
หมาของพี่กุ๊กกุ๊กเองอะ
เหมือนจะตามมาหาเราอะตอนนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิแต่ว่าเพราะว่ามันดึกเกินนะคะเราก็เลยไม่เห็นเราก็เลยต้องออกมาตามหาตอนกลางวันอีกทีนึงดูสิตอนนี้นะคะท้องฟ้าสว่างมาก
อุ้ยไม่น่ากลัวเหมือนคืนนั้น
ใช่ หวังว่าวันเนี่ยเราออกเร็วอ่ะจะไม่มืดเร็วเหมือนวันนั้นอีกนะ
นั่นสิแล้วน่าจะเจอหลักฐานอะไรดีๆ
ใช่เราอ่ะจะต้องไปบินโดรนที่เดิมค่ะแล้วก็ไปหาหลักฐานใหม่ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่คือนั่งเฝ้าอะไรไม่รู้ อ๋อ รู้แล้วแพนด้ามาเป็นกำลังใจให้ใช่ไหม
อุ้ยแต่ว่าอย่าเอาแพนด้าไปเลยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เกะกะ
เอ้า
ไม่ใช่เป็นห่วงแพนด้าไง
อ๋อใช่ถ้าแพนด้าโดนใครคนร้ายอ่ะมาจับตัวไปยุ่งเลยเนาะ โอเคงั้นแพนด้าเราอยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวกูไปบินโดรนก่อนนะ โอเค โอเค ไป ทุกคนวันเนี้ยเราอ่ะจะใช้โดรนรักโดรนที่สั่งจาก dark web เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไปบินไป โอเคทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่กุ๊กกุ๊กด้วยนะไปลุยกันเลยแพนด้าเราอยู่บ้านนะ โอ๊ย โอ๊ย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 ทำอะไรนะทำอะไรโอ๊ย
โอ้ย เดินมาวันนี้เรามาเส้นทางใหม่แล้วเนี่ยพี่กุ๊ก
ใช่ เฮ้ยทุกคน เหนื่อยมากเลยค่ะเนี่ยพี่กุ๊กเดินมาจากตรงนู้นป่ากล้วยแน่แล้วก็ลวดไปดูกล้วยด่างด้วย
โอ้ย เฮ้ย โอ้ยดูสิ เยอะมากเลยอ่ะไม่มีสักต้นเหรอพี่กุ๊ก
เนี่ย ไม่มีกล้วยด่างสักต้นเลยค่ะ
โอ้ยเสียดาย
มีแต่หมาด่าง
โอ้ย
แทนได้ไหม
ไม่ได้มันวิ่งไล่กัดตูดเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อใช่
เฮ้ยเป็ดเป็ด
ฮะ
น่ะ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 สูงๆอ่ะใช่ไหมน่ะ ใช่ไหมน่ะ
ไหน
นี่ไงน่ะน่ะสูงๆ
นี่ไม่ใช่เป็ดนี่คือแท้งน้ำ
โอ้ยดูดิ เป็ดหัวลำโพงสิพี่กุ๊ก
ตกใจหมดเลยฉีกกับราดแน่ตกใจหมาวิ่งไล่เมื่อกี้ไม่พอยังมาตกใจเป็ดหัวลำโพงอีก
โอ้ย
โอ้ย
มันจะเริ่มมืดแล้วนะพี่กุ๊ก
โอ เค
เดินทางต่อเถอะ
โอเคทุกคนจากคลิปนั้นนะคะเราอะมาอีกทางนึงเพื่อที่จะให้เห็นได้ชัดขึ้นรอบเนี่ยเรามาทางด้านหลังนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน บ่อน้ำที่เราเห็นไฟกระสือมันลอยขึ้นมาจากตรงแถวนู้นนี่
ใช่ ใช่แต่ตอนเนี้ยเรามาตอนกลางวันเราไม่ต้องกลัวเลยค่ะเฮ้ยแต่น้ำทำไมมันวนเข้ามาหาเราอ่ะ เฮ้ยทุกคนถ้าสังเกตนะ ที่ทางน้ำอ่ะเราอ่ะต้องสู้ค่ะไปกระโดดลงเลย เอ้ย
โอ้ยดีไม่ตกน้ำอ่ะ โอ้ยเกือบหล่นลงน้ำ
เกือบหล่นลงน้ำทุกคนตอนนี้นะคะเราอ่ะมาใกล้แหล่งน้ำตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราอ่ะจะลองเอามือแหย่ลงไปนะ
โอ้ย เฮ้ย
ว่าน้ำตรงเนี้ยเป็นน้ำอะไร ฮะ
ดูสิมีรูแปลกๆด้วยอ่ะ แม่ เดี๋ยวจะมีพญานาคพี่กุ๊ก
เฮ้ยแต่ครั้งที่แล้วอ่ะเราเห็นดวงไฟกระสือลอยมาจากน้ำเนี่ยเดี๋ยวลอง
เฮ้ยอย่าเฮ้ย เผื่อมีตัวอะไรอยู่ในน้ำทำไงดึง เราลงไปในน้ำอ่ะ
ทุกคนน้ำโคตรเย็น น้ำเย็นมากทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นขนาดนั้น
นั่นน่ะสิ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีอะไรลอยมาน่ะเฮ้ย
อะไร
ต้นกล้วยที่มันขึ้น3ต้นฝั่งนู้นน่ะ
ใช่ทำไมเหรอคะ
เมื่อกี้เห็นไฟอะไรกระพริบกระพริบตรงนั้นด้วยอะพี่กุ๊กกุ๊ก
ไฟกระพริบเหรอ
เออ แต่มันดับไปแล้วนะตรงนั้น
เฮ้ย ตาฝาดหรือเปล่าคะ อาจจะตาฝาดได้นะ
มีฝาดนะ เมื่อกี้หันไปอ่ะแต่กล้องไม่ทันหันไปใช่ไหมมันมีไฟอ่ะลอยแล้วก็ลงไปจอดแถวใต้ต้นกล้วยอ่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยโอเค รีบเลยรู้สึกว่ามันเริ่มมืดแล้วรีบบินโดรนเลยโอเคสำรวจตรงต้นไม้ตรงนั้นโอเคไป ทุกคนตอนนี้นะคะโดรนกำลังอยู่ที่ฝ่ามือพี่กุ๊กกุ๊กเอาละเรากำลังจะบินโดรนนี่คือ dark โดรนที่เราสั่งจาก dark web นะมีทุกคนไปแล้วไปแล้วโอ้ยบินขึ้นแล้วบินขึ้นแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหไปเลย โดรนแล้วล่ะไปเลยตอนนี้นะคะพี่กุ๊กกุ๊กบินโดรนขึ้นไปเหนือผิวน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะเรากำลังมองมุมซ้ายมุมขวาโอเคมุมซ้ายทางนี้นะโหเวียนหัวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยบังคับยากไปนะเนี่ยพี่กุ๊กกุ๊ก
ทุกคนลองดูจากมุมข้างบนนี้นะคะมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ โอ้ บ่อน้ำใหญ่มากเนี่ยบ่อน้ำเนี่ยที่เราอะรู้สึกว่ามันเขียวแปลกๆอะ แล้วก็เย็นมากๆโอเคเรามองไปทางซ้าย โอ้ป่ากล้วยเยอะมากทุกคน เดี๋ยวพี่กุ๊กนะคะจะไปตรงจุดที่เป็นกล้วย3ต้นที่เราเห็นแสงไฟปริศนา
นั่นแหละ
ลงมาจอดตรงนั้น โอเคตรงนี้นะข้างหลังอะเป็นป่าแบบเหมือนอุทยานเลยอะ
โอ้ย
ป่าแบบโอ้โหต้นไม้สูงมากใช่เดี๋ยวเราบังคับให้ไป
มันป่าดงดิบเลย
เดี๋ยวมองลงไปก่อนนะ ค่อยๆนะคะโอ๊ย ทุกคน ตอนเนี้ยเราไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามันกำลังไม่มืดนะตอนเนี้ยมันยังไม่มืดมากเราอะยังมองไม่เห็นแสงไฟปริศนาอะไรมากมายเดี๋ยวพี่กุ๊กอะค่อยๆเลื่อนก่อน ทุกคนตอนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ วังเวงเหมือนกันนะ
นั่นสิ
เพราะเราอยู่กันแค่สองคนน่ะ
เย็นเยือกมากเลยอะแล้วพี่แสงก็ไม่อยู่แล้วพี่กุ๊ก
ใช่พี่แสงอะไปหาผู้ชายใน TikTok อีกแล้วอะ
เอาอีกแล้วน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราซูมเข้าไปก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
มีทุกคนเห็นอะไรจากต้นกล้วย3ต้นนี้บ้างคะพี่กุ๊กอะเห็นเหมือน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองค่อยๆซูมเข้าไปนะมันแอบบังคับยากนิดนึงนะเพราะเราอะเป็นมือใหม่เนี่ยถ้าเราอะไม่ใช่โดรนรักโดรนที่เก็บภาพวิญญาณอะเราก็ไม่สามารถที่จะจับภาพได้หรอก
โอ้ยลมมันแรงเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมกล้องปัดไปทางซ้าย เดี๋ยวนะเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ไหม
เต็มเต็มเลยพี่กุ๊ก
ทุกคนที่ทุกคนเห็นน่ะ คือเราจะเห็นเหมือนเป็นกระสือ ที่
หรือว่า
นอนอยู่ตรง ใต้ต้นกล้วย
ดวงไฟที่เห็นเมื่อกี้แล้วลงจอดอะคือกระสืออะแอบมางีบหลับตรงนั้นพี่กุ๊ก
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปซูมหน้ากระสือชัดๆเดี๋ยวนะทำไมกระสือมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่บนหน้าผาก เดี๋ยวเฮ้ย แล้วกระสือมีปากเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปชัดๆนะคะ ซูมเข้าไปซูมเข้าไป ซูมซูมซูมอีกเฮ้ยทุกคนเราเห็นชัดแล้วนี่มันกระสือชัดๆแล้วสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงนี้มันคืออะไรสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนี่มันเหมือนสัญลักษณ์ของ ใครรู้ช่วยในคอมเมนต์ด้วยนะเดี๋ยวเราจะรีบซูมเข้าไปใกล้ๆ
เฮ้ย หรือว่าเขานอนบาดเจ็บพี่กุ๊ก
นอนบาดเจ็บเหรอออร่าหรือเปล่าไม่ใช่ออร่าเนาะ
เฮ้ยหน้าเป็นคนเลย
หน้าเป็นคนเลยกูจะซูมเข้าไปแต่ กล้องตก โดรนตกไปแล้ว
เหมือนน่ะพี่กุ๊ก เหมือนอะไรสักอย่างพุ่งใส่กล้องเลยเมื่อกี้
เฮ้ยทุกคนโดรนตกไปแล้วแล้วโดรนตกตรงนั้น
เหมือนเป็นแสงวาบพุ่งใส่กล้องเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแสงว่ากระสือรู้ตัวแล้วว่าเราอะบุกโจมตี หนีแล้ว
โอ้ยกลับเข้าบ้านอย่างปลอดภัย
ทุกคนเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะว่ากระสือพุ่งชนโดรนตกอะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยแล้ว เดี๋ยวกันนะ
ฮะ
แล้วเราวิ่งมา ลืมอะไรไว้หรือเปล่า
ลืมตาไง
ไม่ใช่
ฮะ
ลืมของสำคัญน่ะไปกี่ชิ้นเมื่อกี้
เมื่อกี้เอาโดรนเฮ้ย โดรนอีกชิ้นหนึ่ง โดรนอีกชิ้นหนึ่งหายไปแล้วทุกคนอ๋อก็เมื่อกี้ที่กระสือชนแล้วมันตกอยู่ตรงป่ากล้วยตรงนั้น
หล่นในที่เกิดเหตุ
เฮ้ยโดรนหล่นในที่เกิดเหตุแย่แล้วทุกคนแล้ว ตอนนี้มันมืดแล้วเราก็ไม่กล้าออกไปอ่ะพี่ตะกล้องคะพี่ตะกล้องไปเอาให้หน่อยนะ
อุ้ยโอ้ขนาดไม่มืดยังน่ากลัวเลยมืดมันจะเหลืออะไรเรา
แล้วทำยังไงดีอะ
นี่เราต้องรอวันที่พี่แสงมา
อ๋อ
จะได้ไปกันหลายๆคน
โอเคงั้นรอวันพี่แสงมาเฮ้ยแต่โดรนอะมันแพงมากเลยนะถ้าทิ้งไว้หลายวันมันจะมีปัญหาใช่ไหม
ถ้าโดนจกกินไส้เลยพี่กุ๊ก
นั่นน่ะสิโดรนก็สำคัญแต่สุขภาพไส้ก็สำคัญโอเคงั้นทุกคนคลิปวิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวพี่กุ๊กว่าจะไปบินโดรนตามหาเอ้ยไม่ใช่จะไปตามหาโดรนไม่ใช่บินโดรนตามหาโดรนในที่เกิดเหตุที่เจอกระสือจู่โจมโอเคงั้นวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเฮ้ยโดรนเหลือแต่ อุปกรณ์แค่นี้มันจะใช้ได้ไหมเนี่ย